สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่ช่องน้องนุ้ย Channel นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็จะมาบอกสูตรวิธีการบำรุงต้นบอนสีนะคะทำยังไงนะคะเพื่อนให้ใบสวยนะแบบนี้นะคะ ใบใหญ่ใบงามนะคะเพื่อนสูตรเด็ดๆเคล็ดลับนะคะเพื่อนนุ้ยใช้เพียง2อย่างนะ ก็ทำให้ใบบอนสีของเราเนี่ยเจริญเติบโตใบสวยต้นสวยแตกกอเป็นพุ่มสวยได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่มีคราบขาวๆนะคะเนี่ยค่ะ อย่างใบนี้นะก็นำสำลีนะคะเพื่อนมาชุบน้ำนะ แล้วก็มาเช็ดค่อยๆเช็ดนะ ให้กับใบบอนสีได้เลยนะคะ เพื่อนเขาก็จะเป็นคราบน้ำฝนนะคะ ที่ตกมาใหม่ๆเนาะ เอาละค่ะเพื่อนจะเป็นวิธีไหนนะคะ จะเป็นสูตรไหนนะ วันนี้บำรุงกันแบบง่ายๆเลยค่ะ นุ้ยใช้เพียงแค่2อย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะ จะเป็นวิธีไหนนะคะ เราไปติดตามรับชมกันเลยจ้า เอาละค่ะเพื่อนและสิ่งที่เพื่อนต้องเตรียมเลยนะ นุ้ยจะใช้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ซาวข้าวใหม่ๆก็ได้นะคะเพื่อน หรือซาวข้าวค้างคืนก็นำมาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผงชูรสนะคะเพื่อนเขาก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งการแตกรากนะ เร่งการแตกกอนะคะเพื่อนให้กับต้นบอนสีของเรา วันนี้นะคะนุ้ยก็จะใช้ผงชูรสนะคะ อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ ให้เพื่อนๆกะเอาเลยนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะนุ้ยก็จะเทลงบนฝ่ามือแบบนี้เลยนะคะ นี่ 1ช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในตัวน้ำซาวข้าวค่ะ ที่เราเตรียมไว้ น้ำซาวข้าวนี่นะคะ นุ้ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ลิตรนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เราก็คนให้ผงชูรสนะคะเพื่อนละลายไปกับน้ำซาวข้าวเลยจ้า ในตัวของน้ำซาวข้าวนะคะ อย่างที่นุ้ยเคยบอกไปนะ เขาก็จะมีวิตามินนะคะ รวมมากมายเลยนะคะ เพื่อนทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ เพื่อน แล้วก็ใบเขาก็จะสวยนะคะ เพื่อนนุ้ยก็ใช้น้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะ ลดให้กับต้นบอนสีของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลอโกดิมานะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะเพื่อนนี่ใช้แค่2อย่างนี้ค่ะ เราไปลดกับต้นไม้กันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนเรามาบำรุงนะคะ ให้กับต้นบอนสีนะ นุ้ยจะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละ 2 ครั้งนะคะเพื่อนเช้านะนุ้ยจะรดนะคะในช่วงเช้านะก่อนเวลา 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยนุ้ยก็จะรดประมาณก่อน 6 โมงเย็นนะคะเพื่อนก่อนพระอาทิตย์ตกดินเลย แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะเพื่อนก็ รด 1 วันครั้งก็ได้นะคะเพื่อนแต่ว่ารดในช่วงเช้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็เพื่อนก็สามารถรดได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะเพื่อนนุ้ยก็จะใช้บำรุงอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ นี่เขาก็จะมีการแตกรากนะคะเพื่อนแล้วก็แตกหน่อนะ แล้วก็แทงหลอดขึ้นมาให้เห็นแบบนี้เลยนะ นี่อันนี้นะคะก็จะเป็นกระถางช้างเผือกใบบัวนะ นุ้ยเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเต็มกระถางแล้วนะคะ แน่นกระถางเลย เอาละค่ะเพื่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ